โอ้ บ้านราคาไม่ถึงล้าน มีด้วยเหรอ ใครอยากมีบ้าน ดูคลิปนี้เลย ไม่ถึงล้านนะครับ ผมโค้ชติ๊ก Success Estate นะครับ วันนี้มีข่าวดีที่สถานวงการบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเราพูดถึงการจะมีบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องพูดถึงหลักล้าน2ล้าน3ล้าน5ล้าน10ล้านเลยจะเป็นร้อยล้านนะครับ แต่มาดูดีๆนะครับ บ้านหลังนี้ ไม่ถึงล้าน นะครับ ซึ่งเราไปพิสูจน์ได้เลยในหมู่บ้านนั้น ไม่มีหลังไหนราคาไม่ถึงล้านนะครับ1ล้านอัพทุกหลังยกเว้นหลังนี้นะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ห่างจากแฟชั่นไอแลนด์แค่10กว่านาทีนะครับ นั่นหมายความว่า คุณสามารถเดินทางสะดวก สามารถที่จะเดินทางผ่านวงแหวน ขึ้นทางด่วน โคตรจะมีอำนวยคือโคตรจะเขาเรียกว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ราคาไม่ถึงล้าน หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ต้องทาวน์เฮาส์หลังนี้เลยนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์ที่มี2ห้องนอน2ห้องน้ำครัวต่อเติมเสร็จ หลังคาจอดรถด้านหน้าอย่างเลิศนะครับ มาดูว่าชื่อหมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านอะไร หมู่บ้านวงศกร5นะครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าหมู่บ้านวงศกร5อยู่ตรงไหนนะครับ ไปเปิด Google Map แล้ว search คำว่าหมู่บ้านวงศกร5เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น ผมบอกเลขที่ให้เลยนะครับ ไม่กักเลยสมมติเวลาคุณอยากจะดูไปดูมัน วับวับแพรมแพรมไปดูซิว่ามันบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในซอย9นะครับของหมู่บ้านวงศกร5เลขที่ออกนะครับ 48/368 รีบไปดูเสียก่อนที่คุณจะพลาดของดีราคาแบบนี้ หาไม่ได้เลยนะครับ ไปพลิกแผ่นดินหาเลยหมู่บ้านนั้นพลิกหยิบทุกหลังพลิกเลยนะครับ ไม่มีราคานี้นะครับ กู้แบงค์ได้ปกตินะครับ ถ้าคุณไม่รู้จะยื่นกู้ยังไงปรึกษาได้ ทาง Success ให้คำปรึกษาฟรีเลยนะครับ แล้วไปดูกันนะครับ อย่าลืมแล้วคุณจะพลาดโอกาสทองนี้ไปสวัสดีครับ